ต้นโพตอนนี้ผลัดใบแล้วนะคะทุกคน นี่ก็เขาจะมีเมล็ดนะคะเมล็ด หรือว่าเป็นลูกของเขานะคะลูกเล็กๆนะคะลูกเล็กๆอยู่กับกิ่งของเขานะคะ ลูกเล็กๆนะคะเต็มไปหมดเลยแล้วก็นกชอบมาคาบไปกินด้วย คาบไปกินแล้วก็ เขาอาจจะ ไป ทิ้งที่อื่นด้วยนะคะคาบแล้วก็ทิ้งไปกินที่อื่นด้วย เราก็จะพามาให้ชมกันนะคะ ต้นโพต้นนี้ก็อยู่ในนาของแม่นะคะ อยู่มานานแล้ว ตอนแรกเขาจะมีเป็นต้นไม้นะคะเขาเรียกว่าต้นกระทุ่มนะคะต้นกระทุ่มยืนต้นอยู่แล้วทีนี้ ต้นเขาก็ อาจจะถึงอายุขัยของเขานะคะเขาก็ ร่วงโรยไปตามกาลเวลา นี่เราก็จะมาให้ดูนะคะ ว่า เมล็ดของต้นโพเป็นยังไงนะคะนี่เลยเมล็ดของเขาก็จะเป็นแบบนี้ เวลาแกะออกมาเขาจะมียางนะคะเป็นยาง ก็ขึ้นเต็มออกเต็มต้นเลยค่ะเมล็ดเขาเต็มเลย นี่ต้นโพก็จะต้นใหญ่นะคะต้นใหญ่เขาก็จะเลื้อยเหมือนกับว่า เลื้อยคลุมปกคลุมต้นไม้ ที่ยืนต้น ไปแล้วนะคะ เหมือนเขาก็จะเลื้อยคลุมไปเรื่อยๆนะคะเหมือนคล้ายๆเป็นไม้เลื้อยแล้วก็ เขาก็จะโอบ โอบต้นไม้ค่ะต้นไม้ที่ ยืนต้นตรงนี้ไปนะคะ ต้นโพนะคะต้นใหญ่ ต้นที่นาแม่นะคะ นี่เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะคะว่าเขามียางหรือเปล่า มียางนะ แกะยากเหมือนกัน นี่เลยมียาง ยางแล้วก็จะเหนียวๆหน่อยนะคะ เมล็ดของ ต้นโพนะคะ เวลาจับหรือว่าเวลาแกะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะเดี๋ยวยางเขาจะ กัดมือได้ วันนี้ก็ จะมีรถมาปั่นนานะคะปั่นนาสูบน้ำเข้านาเรียบร้อยแล้ว นี่ก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้านะคะท้องทุ่งนานะคะ แล้วก็ต้นโพต้นใหญ่ที่นาของแม่ด้วย ก็ มาให้ชมบรรยากาศกันนะคะเพราะว่าจะเริ่มทำนาอีกแล้วเริ่มฤดูกาลทำนาอีกแล้ว คลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามนะคะขอบคุณมากค่ะ